รวมข่าวเด่นสรุปข่าวดังตลอดทั้งสัปดาห์ ประจำวันที่ 15-19 กันยายน 2568 มาเริ่มกันที่ข่าวทองคำกันเลยค่ะ ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ราคาทองคำเนี่ยปิดที่ 3,642 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลังจากได้แรงหนุนจากตลาดแรงงานสหรัฐที่อ่อนแอ จนนักลงทุนคาดว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ย 0.25% นะคะในการประชุมสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามนะคะ ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำยังมีการกดดันให้มีแรงขายในช่วงระยะสั้น เพื่อหวังให้ราคาเนี่ยมันมีความผันผวนค่ะ แต่แล้วราคาทองคำพุ่งขึ้นทำ new high ที่ราคา 3,679 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จากแรงหนุนดอลลาร์อ่อนค่า และผลตอบแทน bond yield ที่ลดลง มองแนวโน้มทองคำยังเป็นขาขึ้นนะคะ เพราะว่าตลาดเนี่ยยังเชื่อมั่นว่าทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ก่อนจะมีการประชุมของเฟดอีกครั้งค่ะ ก่อนการประชุม FOMC นะคะ ราคาทองคำเนี่ยแตะระดับที่ 3,700 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก่อนอ่อนตัวรอถ้อยแถลงของเฟดอีกครั้งหนึ่ง หากเฟดเนี่ยส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยต่อ ราคาทองคำมีโอกาสทดสอบที่ราคา 3,715 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ถ้าหากเฟดเนี่ยมีความกังวลเรื่องเงินเฟ้อ ราคามีสิทธิ์ย่อตัวสู่แนวรับที่ 3,650 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ หลังเฟดมีการปรับลดดอกเบี้ย 0.25% นะคะสู่ 4.00 ถึง 4.25% และไม่มีเซอร์ไพรส์ใหม่ ราคาทองคำเนี่ยอ่อนตัวลงปิดที่ 3,659 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนื่องจากดอลลาร์เนี่ยมีความแข็งค่า และตลาดปรับตัวรับ dot plot เพราะนั้นเนี่ยเฟดอาจมีการปรับลดดอกเบี้ยในอีก 3 ครั้งในปีนี้ ช่วงนี้ราคาทองคำอาจมีการผันผวน นักลงทุนโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนและบริหารความเสี่ยงกันด้วยนะคะ ไปต่อกันที่ข่าวทรัมป์นะคะ ทรัมป์เนี่ยเสนอให้บริษัทที่จดทะเบียนในสหรัฐต้องรายงานผลประกอบการทุกๆ 6 เดือน จากปกติเนี่ยเป็นรายไตรมาสเพื่อช่วยลดต้นทุนและแรงกดดันจากนักลงทุน หากเปลี่ยนเป็นแบบนี้เนี่ยอาจเปลี่ยนโฉมวิธีการบริหารและคาดการผลประกอบการในตลาดหุ้นสหรัฐได้นั่นเองค่ะต่อมานะคะทรัมป์ระบุว่าสหรัฐเนี่ยอาจมีการเก็บภาษีนำเข้าจากเซมิคอนดักเตอร์และเวชภัณฑ์สูงกว่า 25% เหตุเพียงเพราะมีกำไรมากกว่ารถยนต์ เพิ่มแรงกดดันห่วงโซ่อุปทานด้านเทคโนโลยีและสาธารณสุข และจุดชนวนตึงเครียดในเรื่องของการค้าใหม่ได้นั่นเองค่ะนอกจากนี้ทรัมป์มีการประกาศลดภาษีนำเข้ารถยนต์ญี่ปุ่นนะคะเหลือ 15% โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน ส่งผลเอื้อต่ออุตสาหกรรมรถยนต์ญี่ปุ่น แต่เสี่ยงกดดันค่ายรถในสหรัฐนั่นเองค่ะทรัมป์โพสต์ว่าการเจรจากับจีนในเรื่องของ TikTok มีการคืบหน้า และเตรียมที่จะคุยกับคุณสีจิ้นผิงในวันศุกร์นี้ ส่งผลลดแรงกดดันสงครามการค้านะคะเท่ากับเป็นข่าวบวกต่อสินทรัพย์ความเสี่ยงนั่นเองค่ะมาต่อกันที่ข่าวเศรษฐกิจฝั่งอเมริกากันบ้างนะคะ สหรัฐนะคะได้มีการประกาศขึ้นบัญชีดำกับบริษัทจีน 2 แห่งที่จะจัดหาอุปกรณ์ชิปให้กับ SMIC ซึ่งเป็นบริษัทชิปชั้นนำของจีนนะคะที่มีการไปใช้งานโดยทั้ง 2 บริษัทนี้นะคะถูกเพิ่มใน Entity List ของกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐ สิ่งนี้นะคะเป็นการตอกย้ำการแข่งขันด้านเทคโนโลยีของสหรัฐและก็จีน และแน่นอนว่ามันมีการกระทบต่อห่วงโซ่อุตสาหกรรมชิปโลกนั่นเองค่ะเฟดมีการปรับเพิ่มคาดการค่า GDP ปีนี้เนี่ยเป็น 1.6% จากเดิมนะคะ 1.4% พร้อมคาด Core PCE ปี 2568 ไปจนถึงปี 2570 อยู่ที่ 3.1 2.6 และ 2.1% ตามลำดับ ในขณะเดียวกันนะคะเฟดก็มีการระบุว่ากิจกรรมเศรษฐกิจเนี่ยนะคะมันมีการขยายตัวปานกลางในช่วงครึ่งปีแรก การจ้างงานนะคะมีการชะลอตัวและอัตราการว่างงานเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่ก็ยังอยู่ในสภาวะที่ต่ำขณะที่เงินเฟ้อเนี่ยยังอยู่ในระดับที่สูงนั่นเองค่ะสุดท้ายนี้นะคะมองว่านโยบายเนี่ยอาจมีการปรับลดดอกเบี้ยต่อนักลงทุนอาจเข้าซื้อทองคำและสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ตลาดหุ้นนะคะก็ยังมีความผันผวนจากความกังวลเงินเฟ้อที่สูงอยู่นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่หุ้นต่างประเทศกันนะคะหุ้นเทสลาบวก 7.4% หลังบอร์ดยืนยันบทบาทของอีลอน มัสก์แม้ยังถูกจับตาในเรื่องของการเมืองแต่ส่งผลความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนในเรื่องของเสถียรภาพการบริหารของเทสลาและดึงดูดกระแสเงินลงทุนใหม่ในกลุ่ม EV นั่นเองค่ะและหุ้นยังมีการบวกต่อไปอีกนะคะหลังจากที่อีลอน มัสก์เนี่ยเข้าซื้อหุ้นเพิ่ม 2.57 ล้านหุ้นมูลค่าราวประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์การซื้อหุ้นโดยผู้บริหารระดับสูงแบบนี้นะคะเป็นสัญญาณความมั่นใจของอนาคตบริษัทหนุนแรงเก็งกำไรเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะหุ้นเว็บตูนเอนเตอร์เทนเมนต์ทะยานบวก 39% หลังมีการประกาศร่วมจับมือกับดิสนีย์เพื่อร่วมกันพัฒนาแพลตฟอร์มการ์ตูนดิจิทัลเปิดโอกาสการเติบโตใหม่ในตลาดคอนเทนต์ออนไลน์เพื่อหนุนกระแสการลงทุนหุ้นในกลุ่มบันเทิงแล้วก็ดิจิทัลนั่นเองค่ะหุ้นกลุ่ม healthcare ร่วงหนักโดยโมเดอร์นาเนี่ยร่วงดิ่งกว่า 7.4% ขณะที่ไฟเซอร์และโนวาแว็กซ์ร่วงเกิน 3% หลังมีรายงานเชื่อมโยงวัคซีนโควิดกับการเสียชีวิตของเด็กจำนวน 25 รายกดดันความเชื่อมั่นและความเสี่ยงต่อแรงขายอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะหุ้น NVIDIA ร่วง 2.6% หลังมีแรงกดดันจากมาตรการกำกับดูแลของจีนส่งผลให้ราคาหุ้นเนี่ยมันมีความผันผวนหลังมีแรงกดดันจากมาตรการกำกับดูแลของจีนส่งผลให้ราคาหุ้นในตลาดมีความผันผวนนักลงทุนมีการจับตาสถานการณ์ตลาดชิป AI ค่ะมาต่อกันที่ข่าวเอเชียกันเลยค่ะหน่วยงานกำกับดูแลจีน SAMR เปิดเผยว่า NVIDIA เนี่ยอาจมีการละเมิดกฎหมายผูกขาดและเตรียมสอบสวนเพิ่มเติมส่งผลเพิ่มแรงกดดันต่อ NVIDIA ในตลาดจีนและสะท้อนความขัดแย้งในด้านของเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐและก็จีนนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะสำนักงานบริหารไซเบอร์สเปซของจีนเนี่ยมีคำสั่งให้บริษัทด้านเทคโนโลยีรายใหญ่ของจีนเช่น ByteDance และ Alibaba ให้มีการระงับซื้อชิปปัญญาประดิษฐ์ AI ของ NVIDIA รวมทั้งยกเลิกคำสั่งซื้อก่อนหน้านี้ทั้งหมดนักลงทุนควรระมัดระวังความผันผวนของหุ้น NVIDIA ในระยะสั้นนั่นเองค่ะญี่ปุ่นนะคะมีการรายงานยอดส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีการร่วงลงมา 13.8% ติดต่อกันเป็นเดือนที่ 5 สาเหตุมาจากการขึ้นภาษีนำเข้ารถยนต์ของสหรัฐกดดันเศรษฐกิจฝั่งญี่ปุ่นและตอกย้ำความเปราะบางการค้าระหว่างประเทศนักลงทุนจับตาข้อมูลส่งออกเดือนกันยายนหลังจากมีการปรับภาษีเมื่อวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมานั่นเองค่ะมาที่ข่าวฝั่งยุโรปกันบ้างนะคะ อังกฤษบรรลุข้อตกลงความร่วมมือด้านเทคโนโลยีกับสหรัฐ มูลค่ากว่า 3.1 หมื่นล้านปอนด์ ครอบคลุม AI Quantum Computing และพลังงานนิวเคลียร์พลเรือน เสริมความเป็นพันธมิตรทางเทคโนโลยี และสร้างแรงกดดันต่อจีนในสถานการณ์การแข่งขันนวัตกรรมค่ะ Google ประกาศลงทุน 5,000 ล้านปอนด์ในอังกฤษ ก่อนการเยือนของทรัมป์ซึ่งคาดว่าจะนำไปสู่การตกลงของความร่วมมือธุรกิจเพิ่มเติมทำให้เสริมศักยภาพเทคโนโลยีของอังกฤษ ซึ่งดึงดูดการลงทุนของต่างชาติค่ะ รัฐบาลฝรั่งเศสชุดใหม่กำลังเผชิญกับแรงกดดันจากที่ฟิชปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศ ในช่วงเวลาที่นายกรัฐมนตรีเลอกนู เริ่มการเจรจาหารือเพื่อร่างงบประมาณ และในขณะที่สหภาพแรงงานเตรียมนัดหยุดงานประท้วงเพื่อการลดค่าใช้จ่าย กดดันความเชื่อมั่นต่อเศรษฐกิจฝรั่งเศส และเพิ่มความเสี่ยงการคลังของยุโรปนั่นเองค่ะ รู้ทันทุกข่าวสารสำคัญ สรุปครบจบในคลิปเดียวกับ Weekly News Recap จาก RoboAcademy แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ